นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง อดีตรักซาตานร้าย ตอนที่ 2ดวงตาอันเศร้าสร้อยเฝ้ามองดวงดาวบนท้องฟ้า พลางคิดถึงใบหน้าของชายคนที่เธอยังคงรัก เธอเหงาและยังคิดถึงเขาทุกลมหายใจ เธอบอกตัวเองทุกๆค่ำคืนว่าพยายามจะลืม แต่เธอก็ไม่เคยลืมเขาได้แม้สักนาที ทำไมหัวใจของเธอถึงได้อ่อนไหวขนาดนี้นะ อุตส่าห์ยอมถอยออกมา มาอยู่ในป่าในเขา แต่เธอกลับไม่เคยลืมเขาได้ มันผ่านมาตั้ง2 ปีกว่าแล้วนะ แต่ภาพของเขาก็ยังคงอยู่ไม่รู้คลาย ราวกับว่าเธอจะได้พบกับเขาอีกครั้ง รุ้งนาราถอนหายใจ ก่อนที่เธอจะพยายามลบภาพของเขาออกไป แล้วกลับเข้าห้องอาบน้ำเพื่อเตรียมตัวรับเช้าวันใหม่ที่กำลังจะมาถึงอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้แล้ว กิตทวีโสภา รุ้งนาราอ่านชื่อเอกสารทวนซ้ำไปซ้ำมาหลายต่อหลายครั้ง เมื่อเห็นชื่อแขก VIP ที่ภัคดนัยต้องการให้เธอดูแลเป็นพิเศษ รุ้งนาราแทบไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลยสักนิด จึงต้องพยายามเพ่งมองหลายต่อหลายรอบ แต่มันก็ยังคงเป็นชื่ออดีตคนรักของเธออยู่ดี ทำไมคุณลุงต้องให้เราดูแลเขาด้วยนะ หญิงสาวบ่นในใจอย่างไม่ค่อยสบายใจนัก <coughs> เธอยังพยายามคิดในแง่ดีว่าบิดาของภาคินีไม่ได้รู้เรื่อง ท่านคงไม่รู้เรื่องราวความรักของเธอเมื่อครั้งที่เธอยังเรียนมหาวิทยาลัย มีเพียงเพื่อนสาวของเธอเท่านั้นที่คอยรับรู้รับฟัง ไม่เช่นนั้นท่านคงไม่ส่งเรื่องแบบนี้มาให้เธอเป็นแน่ หญิงสาวงุนงงเมื่อไม่อาจหาเหตุผลในการหลบหน้าแขกคนสำคัญของรีสอร์ทไปได้ เธอเป็นผู้จัดการและมันเป็นหน้าที่ที่ต้องต้อนรับอีกฝ่าย ที่พักที่อื่นมีตั้งเยอะแยะ ทำไมเขาต้องเลือกมาพักที่นี่ด้วยนะ คนตัวเล็กนึกต่อว่าเขาอยู่ในใจ อีก2 วันเท่านั้นเธอก็จะได้พบกับเขา กิตทวี คนที่เป็นรักแรก และรักเดียวของเธอเอง นี่เธอควรจะดีใจที่จะได้พบกับเขาหรือเสียใจดีนะ เพราะการได้จากลากันครั้งสุดท้ายนั้น มันไม่ได้งดงามเลย ทว่ามันกลับทำลายความบอบช้ำให้กับเขามากมายเหลือเกิน รุ้งนราแอบคิดว่าการมาของเขาคงไม่ใช่ความบังเอิญใช่หรือไม่ หรือว่าเขาจงใจออกตามหาเธอหรือเปล่า ไม่ดอก เขาก็แค่บังเอิญมาพักที่นี่ต่างหาก รุ้งนรารีบสลัดความคิดอันฟุ้งซ่านออกไป เธอไม่ควรฝันในสิ่งที่ไม่มีวันเป็นไปได้ สิ่งที่เธอควรทำต่อจากนี้ นั่นก็คือ การเตรียมตัวต้อนรับแขก VIP ของรีสอร์ทตามหน้าที่ของผู้จัดการจะดีกว่า 2 วันต่อมา รุ้งนรารู้สึกว่าการทำงานของเธอจะไม่เป็นสุขเท่าที่ควร ใบหน้านวลหวานหันมองไปยังทางเข้าของรีสอร์ทแทบจะทุกนาที เมื่อถึงเวลาที่กิตทวีจะเข้ามาพักที่แห่งนี้ตามข้อมูลที่เธอได้ เขาคนนั้นจองเอาไว้เพียง2 วันเท่านั้น ทว่าเธอกลับรู้สึกว่ามันนาน นานมากพอที่จะทำให้เธอรู้สึกเจ็บได้อีกครั้ง หัวใจดวงน้อยที่เคยนิ่งสงบกลับสั่นไหว มันเต้นไม่เป็นจังหวะ มือที่เคยอุ่นกลับเย็นเยียบ ซึ่งเจ้าตัวก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าเป็นเพราะความตื่นเต้นหรือหวาดหวั่นกันแน่ และแล้วรุ้งนราก็เกือบหยุดหายใจเมื่อเห็นรถยนต์คันหรูวิ่งเข้ามา แม้ว่าไม่อาจเห็นคนขับหรือคนที่อยู่ข้างใน แต่ลางสังหรณ์มันบอกกับเธอว่าเป็นรถของคนที่เธอรอคอยอย่างแน่นอน และใช่แน่ๆแล้ว เมื่อรถจอดเทียบหน้าอาคารแผนกประชาสัมพันธ์ เธอก็ได้เห็นเขาเต็มตา คุณกิตทวี เสียงเรียกชื่อของเขาดังแผ่วมาจากปากอิ่มสีชมพูระเรื่อ แม้จะมีเวลาเตรียมใจ แต่กระนั้นมันก็ไม่ได้ทำให้เธออาจหาญและแข็งแกร่งขึ้นมาเลยสักนิด ใบหน้านวลมองกระจกสีขุ่นผ่านเคาน์เตอร์ไม้ เมื่อมองชายหนุ่มที่ก้าวเข้ามา มือบางที่เย็นเฉียบบิดไปมาพลางขยับตัวอย่างอึดอัดใจ ยิ่งเขาเดินมาใกล้เท่าไหร่ หัวใจก็ยิ่งเต้นไม่เป็นจังหวะ2 ปีที่ผ่านมา เขาไม่ได้ดูเปลี่ยนไปเลยสักนิด ในทางตรงกันข้าม เขากลับดูหล่อเหลาและสุขุมนุ่มลึก ชวนให้หลงใหลมากขึ้น เป็นเท่าทวีคูณ สวัสดีครับ ผมกิตทวี ผมจองห้องพักเอาไว้2 คืนครับ เขาเอ่ยกับพนักงานประชาสัมพันธ์สาวด้วยน้ำเสียงอันสุภาพ พร้อมกับมองเลยผ่านมาทางด้านหลังเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ ราวกับรู้ว่ารุ้งนรายืนอยู่ที่นั่น ขณะที่เจ้าของห้องก็มองตอบกลับไป จนกระทั่งรู้สึกเหมือนสายตาได้ประสานกัน แต่เพียงแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้น เขาก็เบือนหน้าหนีไป กระจกนั้นไม่หนา แต่ถ้าไม่เปิดไฟ เขาจะมองไม่เห็นคนที่อยู่ด้านใน คุณภัคดนัยบอกว่าผู้จัดการของคุณจะมาดูแลผม วันนี้เธอไม่อยู่หรอกหรือครับ ชายหนุ่มถามด้วยน้ำเสียงอันสุภาพคงเดิม หลังจากพนักงานสาวยื่นกุญแจบ้านให้เขา รอสักครู่นะคะ พนักงานสาวตอบด้วยความสุภาพเช่นกัน และเมื่อพนักงานสาวคนนั้นโทรศัพท์มาที่โต๊ะทำงานของเธอ เธอจึงรับโทรศัพท์และออกมาต้อนรับแขกคนสำคัญ เพียงไม่กี่อึดใจ การเผชิญหน้ากันระหว่างกิตทวีและรุ้งนราก็เกิดขึ้น มือบางนั้นเย็นเฉียบราวกับอากาศอันเหน็บหนาว อาการหวาดหวั่นที่เธอพยายามซ่อนไว้นั้น มันไม่อาจรอดพ้นสายตาคู่คมของชายหนุ่มไปได้เลยสักนิดเดียว เขายกยิ้มมุมปาก ยามที่จ้องมองใบหน้าสวยหวาน ดูเหมือนเขาพอใจที่เห็นท่าทีของหญิงสาวตรงหน้า แต่หลังจากนั้นเพียงเสี้ยวนาที เขาก็ปรับอารมณ์ให้เฉยชาได้ดังเดิม รุ้งนราไม่อาจคาดเดาถึงความคิดของคนตรงหน้าได้ ท่าทางเขานิ่งเงียบ ใบหน้าไร้ซึ่งรอยยิ้ม และมองเธอราวกับเป็นคนแปลกหน้า เธอควรดีใจใช่หรือไม่ ที่เขาทำเหมือนคนไม่รู้จักกัน เธอยกมือไหว้เขา ปฏิบัติต่อเขาเหมือนลูกค้าคนหนึ่ง เขาไม่ได้รับไหว้ขณะที่เธอเอ่ยกับเขา เดี๋ยวฉันจะพาคุณไปที่ห้องพักนะคะ เชิญทางนี้ค่ะ รุ่งนราพยายามรักษาความสุภาพ แม้น้ำเสียงจะสั่นเล็กน้อย เธอเดินไปที่ห้องพักที่ได้จัดเตรียมเอาไว้ให้เมื่อวันก่อน มันเป็นห้องพักที่ดีที่สุด และเป็นส่วนตัวที่สุด เมื่อเขาเดินสำรวจห้องพักที่มีสัดส่วน ระหว่างห้องนั่งเล่นและห้องนอน เธอก็เอ่ยบอกกับเขา พักผ่อนตามสบายนะคะ รุ่งนราเอ่ย และหันหลังเตรียมจะให้ กลับไปทำงานและให้ความเป็นส่วนตัวกับเขา นึกโล่งใจที่เธอทำงานของเธอล่วงเลยไปได้ด้วยดี เพราะเธอไม่อยากเผยพิรุธให้เขาจับได้ แต่มันไม่ใช่กับเขา เธอคิดจะเดินจากเขาไปง่ายๆอย่างนั้นหรือไง ทั้งที่เธอควรจะดูแลเขาในวันนี้ ตามที่ภัคดนัยได้ฝากฝังเอาไว้ จะรีบไปไหนล่ะ ไม่คิดจะทักทายคนเคยรู้จักเลยหรือไงกัน เขาถามเธอ ด้วยน้ำเสียงปนเยาะเย้ย จบแล้วนะคะ อดีตรักซาตานร้ายตอนที่2ขอบคุณสำหรับการ ติดตามรับฟังนะคะ แล้วก็ ฝากช่วย ชมผู้สนับสนุนเนาะสำหรับเพื่อนที่เพิ่งเข้ามาติดตามใหม่ๆนะคะ อาจจะสงสัยนะว่า เอ๊ะ นิยายเรื่องนี้เขียนแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ตาเขียนในเชิงอธิบายนะคะ ไม่ได้เขียนเป็นหนังสือเนาะ ก็คือเขียนและอ่านให้ทุกคนเข้าใจนะคะ และถ้าสงสัยว่ามีกี่ตอนนะ ตาตอบไม่ได้นะคะ เพราะว่า ตาเขียนวันต่อวันเท่าที่มีเวลาเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ